บ้านสาวะถีเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่ เป็นหมู่บ้านที่เป็นแอ่งอารยธรรมแห่งหนึ่งของจังหวัดขอนแก่น มาตั้งแต่อดีต เพราะฉะนั้นการที่ มีวัดเกิดขึ้นในพื้นที่ที่มันเป็น วัฒนธรรมที่ มีคุณค่าหรือสูงค่ามันก็ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่เป็นวัดที่สำคัญแห่ง ของที่ชุมชน เรียกว่าเป็นศูนย์กลางของชุมชนทั้งในเรื่องของ ศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม เพราะว่าที่วัดชัยศรีนี่มันมีความโดดเด่นอยู่หลายเรื่อง เช่น มีวัฒนธรรมประเพณีโดยเฉพาะฮีต12ซึ่งมันถือว่าเป็น
อืม
วัฒนธรรมเป็นประเพณีที่เป็นหลักของ ในวิถีชีวิตของคนในอีสานหรือว่าในสป.ลาว ก็มีลักษณะเหมือนกัน เพราะฉะนั้น สิ่งที่วัฒนธรรมเหล่านี้ เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาก็คือมันก็เป็นสิ่งที่ส่งเสริมสนับสนุนจรรโลงพระพุทธศาสนา เพราะนั้นในชุมชนที่มีวัฒนธรรมดีๆมันก็จะมีศิลปะ ที่ดีๆงามๆเกิดขึ้น ก็เพราะฉะนั้นที่วัดชัยศรีจึงมีสิมเก่าแก่ ที่เป็นศูนย์กลางเป็นที่สำคัญของวัดที่จริงทุกวัดนั่นแหละ ที่จริงที่ตำบลสาวะถีจริงๆมันก็
ครับ
มีหลายวัด แต่ว่าที่มันเหลืออยู่มันก็จะเหลืออยู่ที่วัดชัยศรีนี่แหละ
สอบถามไปยังท่านอาจารย์สุมาลีครับว่า
ค่ะ
อย่างทางวัดเราได้นำเรื่องสินไซฮูปแต้มาพัฒนาใช่ไหมครับอยากรู้ว่าในจุดนี้นะครับทำให้ชุมชนเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับ
สาวะถีเป็นชุมชนที่มีพื้นที่ดีนะคะ แล้วก็มี เรียกว่ามีหัวใจสาวะถีก็คือเรื่องของสิมวัดชัยศรีนะคะ ที่อยู่ตรงนั้น แล้วก็มีเรื่องราวของวรรณกรรมเรื่องสิมไซ เราก็เลยมองว่าทำอย่างไรนะคะ เมื่อชุมชนเขารู้จักตัวเองแล้วเนี่ย ทำอย่างไรจะสามารถต่อยอดออกไปสู่อย่างอื่นได้ เพื่อนำไปสู่เรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์
อืม
จากนั้นพอเขารู้จักตัวเองเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต่อยอดนะคะ ปี 59 เราก็ไปค้นหาว่าถ้าหากว่าคนมาเที่ยวที่วัดชัยศรีเสร็จแล้วเนี่ย ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนมาเนี่ย เขาสามารถไปที่ไหนต่อได้อีก คือไม่อยากให้มาแค่1ชั่วโมงแล้วกลับบ้านนะคะ อยากจะให้มาอยู่กับเราสั
อื ม
ก3ชั่วโมง 3ชั่วโมงเสร็จคุณทานข้าวเย็นไหม ทานข้าวเที่ยงไหมนะคะ เราก็ไปค้นหาสถานที่สำคัญในชุมชนขึ้นมา ก็ไปเจอเหล่าพระเจ้าหรือว่าดอนปู่ตาของคนในชุมชนนะคะ
อาครับ
ไปดูพิพิธภัณฑ์อยู่ที่โรงเรียน ซึ่งแต่เดิมเนี่ยพิพิธภัณฑ์ชุมชนเนี่ยอยู่ที่วัด ท่านพระครูก็ให้ย้ายเอาไปไว้ที่โรงเรียน เพราะว่าเด็กๆจะได้เรียนรู้ด้วยนะคะ ในนั้นก็จะมีข้าวของเครื่องใช้ของคนในชุมชนตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ มีประวัติความเป็นมานะคะ เราก็ได้2ที่ละ ที่ที่3ก็คือโนนเมืองเก่า โนนเมืองเก่าก็คือเมืองโบราณสมัยทวารวดีนะคะ
อืม
ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของหมู่บ้านนะคะ ซึ่งก็เป็นชุมชนโบราณที่ชาวบ้านยังนับถือมีการค้นพบใบเสมานะคะมีการค้นพบโบราณวัตถุมากมาย
อืมครับ
แล้วก็กรมศิลปากรเคยมาขุดสำรวจพบว่าอายุประมาณ 1,300 ถึง 1,600 ปีนะคะ ก็เลยยิ่งทำให้เราได้เห็นความสำคัญว่าสาวะถีมันไม่ธรรมดา
โอ้โฮ
เฉพาะชื่อว่าสาวะถีเนี่ยนะคะ ซึ่งมันไปพ้องกับคำว่าสาวัตถีก็คือเมืองในพุทธกาลนะคะ ก็ยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่าชุมชนนี้น่าสนใจนะคะ
อืมครับ
พอปีที่2เราไปค้นพบว่ามีสถานที่เชื่อมโยงที่สามารถจัดเป็นเส้นทางท่องเที่ยวได้นะคะ ปีที่3เรามาอบรมเลยค่ะ อบรมชุมชนนะคะ อบรมคนในชุมชน ไปดึงแม่หญิงที่เคยอยู่ในครัวออกมาฝึกเป็นมัคคุเทศก์นะคะไปดึงเด็กๆในโรงเรียน
อืมอา
ไปดึงเด็กๆในโรงเรียนออกมามาฝึกเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวยังไงนะคะ
ครับ
จากนั้นก็มีการจัดการแสดงนะคะ ส่วนการแสดงเนี่ยเราต่อยอดมาตั้งแต่ปีที่1นะคะ ก็คือ
ครับ
มีการทำเป็นหมอลำหุ่น หมอลำหุ่นกระติบข้าวนะคะ ที่เห็นเป็นหุ่นเชิดนั้นทำมาจากกระติบข้าวเหนียวของคนอีสานนะคะ
อ๋อ
ที่เอามาประดิษฐ์เอามาต่อ
ทำ อะแดปมาจาก
ใช
เครื่องใช้เครื่องครัวของชาวอีสานใช่ไหมครับ
่
อ๋อ
ใช่ค่ะ มาจากกระติบข้าวเหนียวของคนอีสานที่เราจะ
อืม
กระติบข้าวเหนียวจะมีตัวมันแล้วก็มีฝาปิดนะคะ เราเอามา
ใช่ครับมี 2อัน
ประยุกต์ทำเป็นหุ่น แล้วก็มีใส่ไม้ไผ่ มีใส่หน้าใส่ตานะคะ ก็มีต
ครั่บ
อยอดเป็นการแสดง ก็คือหมอลำหุ่นกระติบข้าว แล้วก็มีหนังประโมไทยนะคะ หรือว่าหนังตะลุง แต่คนอีสานจะเรียกว่าหนังบักตื้อนะคะ
หนังบักตื้อ
เป็นหนังตะลุง เขาก็จะเล่นเรื่องสินไซเหมือนกันนะคะ
อา
แล้วก็จะต่อยอดไปเป็นตอนนี้ก็จะมีฟ้อนสินไซนะคะ ก็คือดึงเอาเยาวชนในโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยมาร่วมฟื้นฟูด้วยกันนะคะ มาเรียนรู้มาฟื้นฟูมาอนุรักษ์
ครับ
แล้วก็มาต่อยอดเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่คือมาแล้วได้ความสุข คุณก็จะได้ความรู้ไปด้วย แล้วคุณจะได้เรียนรู้ความเป็นอีสานผ่านประเพณีวัฒนธรรมของชุมชนที่เขารักษาอยู่แล้ว
อืม